เพิ่งจะดูเมื่อคืนนี้ มันหลอนพี่ทั้งคืนเลยเหรอ
ไม่ได้นอนเลย
<laughs> ไม่ได้นอนเลย
ตื่นมาแฟนบอกโทรไปสิ
เออ
โทรไปสิเนี่ยไปซื้อเต็นท์นี้มีคนมาซื้อเยอะเลย
เอออ้าว พี่กล้วยเดินทางมาจากที่ไหน
ผมอยู่ทำงานอยู่แถวคลองสามครับคลองหลวง
คลองสามนะครับ นี่เดินทางมาจากคลองสามเดินทางมาวันนี้ แล้วเป็นไงครับ พอมาดูรถที่เต็นท์ผมแล้ว ได้รถไหม
ได้เลยครับ
ถูกใจ
ถูกใจ
ลองคันแรกได้คันแรกเลยลองคันเดียว
ได้คันแรกเลย ได้รถวีออส
ได้รถวีออส
นี่เจ๊อ้อยกำลังเขียนกำลังเขียน
ไม่ได้ลองคันอื่นเลยลองคันเดียว
สัญญา ลองแล้วก็เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ
นี่เลยกำลังกำลังเขียนและกำลังจองเลย
ติดต่อเบอร์โทรอยู่ใต้จะมีลิงก์อยู่ใต้ไอ้
อ๋อกดกดที่โปรไฟล์ใช่ไหม
ไอ้ใต้แอป TikTok นะครับใช่ครับ
อ่า จะเห็นเบอร์โทรมีเบอร์โทรใครมั่ง
กดที่โปรไฟล์ มีเบอร์โทรพี่อ้อย
อ่า
พี่มี่แล้วก็เบอร์โทรเฮียครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ตัดสินใจเลือกโทรหาใคร
สามเบอร์
ที่โทรมาเนี่ย
โทรหาพี่อ้อย
อ๋อ โทรหาเจ๊อ้อยนี่ไง
แต่แฟนบอกว่าทำไมไม่โทรหาเฮีย
เออ เนี่ยถ้าเป็นโทรหาเฮียนี่ผมมันค่าคอมจะเป็นของผมนะโทรหาเจ๊อ้อยเสร็จเจ๊อ้อยเลยนี่เห็นไหม
ครับเป็นคนกาฬสินธุ์ครับ
เดียวกัน
เออนี่นี่
ผม
ก็เลยบอกเพิ่นมา
นี่ครับพี่น้องพี่น้องกาฬสินธุ์เนาะ
เป็นคนกาฬสินธุ์ครับ
อ่า เหตุผลหนึ่งที่มาหาผมย้อนว่าผมเป็นคนกาฬสินธุ์เป็นบ่
แมนครับ
เหตุผลหนึ่งนำเป็นบ่เออว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะเป็นบ่
แมนครับ คนบ้านเดียวกันก็เลยตัดสินใจมา
เออ โอเคดีแล้วครับ
ว่าเฮีย
มาได้มาได้มาเบิงมาเบิงก็ถือใจเนาะ
ครับผม
ถือจะถืออกถือใจแล้วก็จองเลย
จองเลยครับ
ขอเวลาจักสามสี่มื้อเนาะค่อยเอามาเอารถล่อๆอีกที่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดคลิปอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับผมครับ
โอเค